อากาศเมืองไทยร้อนแค่ไหนใครๆก็รู้ แต่จะเปิดแอร์ทั้งวันก็คงไม่ไหว วันนี้เรามี HATARI ค่ะ พัดลมไอเย็นรุ่น H T A C หนึ่งศูนย์ อาร์ สอง ค่ะ ที่จะมาช่วยให้คุณคลายร้อนให้ที่บ้านอย่างสะดวกและรวดเร็วรวมถึงราคาก็ย่อมเยาด้วยนะคะ ดีไซน์สวยงามแข็งแรงทนทาน มีล้อเลื่อนย้ายสะดวก ใช้งานง่ายมีระบบสัมผัสทัชสกรีน พัดลมแรงสูงปรับลมแรงได้ถึง สี่ ระดับ ให้ลมแรงสม่ำเสมอกระจายได้กว้างและทั่วถึง และที่สำคัญยังสามารถตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัตินานสูงสุด แปด ชั่วโมง สะดวกสบายมากขึ้นค่ะ ด้วยการสั่งงานผ่านระบบรีโมทคอนโทรล ถังน้ำบรรจุ แปด ลิตร เพิ่มพลังพัดลมเย็นด้วยแผ่นทำความเย็นแบบเซลแพ็คขนาดใหญ่ มีระบบ ไอโอไนเซอร์ ปล่อยประจุไอออนลบ เพื่อดักจับฝุ่นละอองในอากาศช่วยให้อากาศสดชื่น เพิ่มความมั่นใจยิ่งขึ้นค่ะ ด้วยระบบความปลอดภัย อี แอล ซี บี ตัดกระแสไฟฟ้าทันทีเมื่อมีไฟฟ้ารั่ว มาพร้อมกับสินค้ารับประกันถึง สาม ปีเต็ม ด้วยระบบที่ปลอดภัยยิ่งกว่านะคะ กับ Thermofuse ค่ะ เป็นระบบตัดไฟฟ้าทันทีเมื่อเกิดไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ เห็นแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ครบทุกฟังก์ชันการใช้งานกับพัดลมไอเย็น HATARI รุ่น H T A C หนึ่งศูนย์ อาร์ สอง ค่ะ ตัวช่วยความเย็นสดชื่น เย็นฉ่ำได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ นี่